เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะคะ ไปดูซิว่ามีอะไรให้เรม่าเล่นบ้าง เขาบอกว่าที่นี่สวยแล้วก็ของเล่นเยอะมากเลยมาต้องชอบแน่ๆนี่เรม่าเพิ่งตื่น ดูแววตา นี่
ไปไหม
ไปไหม ไปไหมโอ้ยไปเรม่าบอกไป ได้สิ อ้าวถึงแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราพาเรม่ามาเที่ยว Wonder Wood เป็นที่ที่เด็กๆต้องมา เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะคะ ไปดูสิว่ามีอะไรให้เรม่าเล่นบ้าง เขาบอกว่าที่นี่สวยแล้วก็ของเล่นเยอะมากเลยมาต้องชอบแน่ๆนี่เรม่าเพิ่งตื่น ดูแววตา นี่
ไปไหม
ไปไหม ไปไหมโอ้ยไปเรม่าบอกไป เอาไปเลยครับ โอ้เรม่าอยู่ในนี้เหรอ
เรม่า
กักกักกัก เชฟเรม่า อ้าว เรม่า เรม่าทำอะไรครับ จ้าเอ จ้าเอ๋ เฮ้ย เฮ้ย จ้าเอ๋ ขอกะเพราหมูสับหน่อยครับพ่อครัว เดี๋ยวหนีบมือนะ เดี๋ยวแม่ปิดให้ เฮ้ย จ้าเอ๋ เอาแม่ปิดแม่ปิดแม่ปิด อ่ะแม่ปิดแล้วนะ โอเค ปิดแล้ว ไหนเอารถไหมคะ ใส่แมสกันนะ ไหนไหน เอารถไหนครับ นี่เรม่าดูรถนี่มีสัตว์เยอะแยะเลย เรม่าเล่นอะไรดูของเล่นนะคะ ของเล่นเยอะมากเลย ของเล่นที่นี่เขาทำเรียบร้อยมากเลยเหมือนว่าเด็กๆเล่นเสร็จเขาก็มาจัดให้น่ารักมากเลยเห็นปะ นู่นน่ะเป็นร้านอาหารเต็มเลย เรม่าชอบรถนะคะ ที่ที่เรม่าเลือกแรกคือที่ที่มีรถ ตรงดิ่งเข้ามาก่อนเลย รถบะ รถบะใครรถบะใคร
บะแชม
บะแชมป์ เวลาเห็นรถกระบะปุ๊บจะบอกว่าบะแชมป์ใช่ไหม แล้วนี่มันเหมือนกันเลยนะลูกเหมือนกันไหม
รถบัสรถบัส
รถบัสอ๋อเรม่าชอบไหม เรม่าชอบรถบัสใช่ไหมครับ อ๋ออะไรแม่ Last order 6 โมงที่นี่ last order 6 โมงครึ่งเดี๋ยวประมาณ6 โมง 20เราต้องสั่งอาหารให้เรม่า ที่เรม่าจะกินข้าวเย็น อะไรมารับนะคะ ของเล่นเยอะเลยไปดูกันนะ ใช่ นี่แหละกิมมิกมันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไปเล่นข้างนอกกัน อุ้ยของเล่นเยอะมากสวยมาก ไม่มีคนเลยอ่ะ โอ้โหสวรรค์ของเรม่านะคะ
มาวันธรรมดาไง
โอ้ไม่มีคนเลยดูดิสนามเขาใหญ่มากเขาทำสวยมากเลยอะ อะไรมาเล่นอันไหนเลม่าเล่นอันไหนคะ เล่นอันนี้เหรอ เอาคันนี้ไหมอันนี้มันขับออกมาได้เลย
ออกได้
อ้าว
ที่ลากเหรอ มาขับรถเหรอครับ มายิ้มหวานได้ไหมครับ เล่นยังไงเนี่ย เล่นยังไงอ่ะ อุ้ย เปียก มีบริเวณด้านนอกให้เขาเล่น
ที่ได้ที่ใด
สีอะไรสีส้มสีอะไรสีอะไรและอันนี้สีอะไร สีอะไรครับ
อุ้ยเลม่ามานี่เร็ว เลม่า แม่อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
ไปมาดู ดูนี่ นี่ไงนี่ไงเล่นนี้ไง
เนี่ยเลม่าอันนี้เล่นยังไงอ่ะ
เรม่าก็ใส่แล้วรองเท้าอ่ะ
เล่นไม่เป็น มันโยกโยกเปล่า หรือเลม่าโตเกินไปแล้วหรือเปล่า โอ้เลม่าเล่นเป็นแม่ดูนี่ ตึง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 
เออ อืม
ตึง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 
อืม
ตึงตึงตึง เลมาเลเลมาเลเลเลอาเลเลมา
เรม่าชอบอันนี้
ชอบใช่ ไหนเลม่าขับยังไงอ่ะ
อ่ะ
เขาพูดว่า ambulance เขาพูดเก่งมาก
ไหนไหน ambulance
นี่นะคะเมนูที่แนทสั่งมา คาโบนาร่าของโปรดดีมาก เป็นของโปรดที่กินมาตั้งแต่เด็กๆ และ เฟรนช์ฟราย
ไอ
อ่ะ
เจ๊เอ๋
ไอไอ
เอาอะไร เรม่าเอาอะไรครับ
ครับ
เอาข้าวเหรอ
อะไรมาก หนุ่มน้อย อร่อย เนม่ากินเฟรนช์ฟรายเหรอคะ
กระโดดเลยกระโดดเลยเรม่า กระโดดไปตรงนู้นน่ะตรงกลางอ่ะ ตุ้มไปเลย
มาเล่นเปล่า นี่สไลเดอร์เล่นเปล่า อันนี้เล่นได้เปล่า ไปกับแม่เปล่า ไปเปล่า
ไปเองเรม่าบอก
พร้อมยัง สูงอะไรมาก
ระวังหน้าทิ่มแล้วเรม่าไปคนเดียวไม่ได้นะ
นั่นดีถ้าไปคนเดียวไม่ได้นะต้องสูงไปนะลูก
เรม่านะหน้าขึ้นได้เปล่า
นั่งขึ้นได้เหรอ
รอด้วยสิโหไม่รอเลยอ่ะ
วิไดโนเสาร์เต็มเลยเลยมาก นี่ใช่นี่ด้วยนี่สวัสดีค่ะ พี่เลม่าไปไหนคะ
แล้วนี้ช่องอะไรช่องอะไรตรงนี้ช่อง
ไปดูดิมีช่องอะไรอื่นไหมเลยมา
มีช่องอะไรอ่ะเฮ้ยเรม่าปีนลงไปได้นะ
เฮ้ยเลม่าไปเปล่า
เตงลงไปก่อนดิ เตงนำลงไปดิ
ให้แม่ไปเปล่า ไม่ ไม่ชอบ
เรม่ากลัวความสูงว่ะ
นะคะเราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วใช่ไหมเลม่ากลับบ้านกันนะ พาเลม่ากลับบ้านก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปไหน
อ่ะ bye bye ก่อนนี่ เรม่า
ตามไปดูเลม่าคลิปหน้านะคะ
bye bye ก่อน
เลม่าบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ทางนี้ bye bye
บ๊ายบาย โอเค